แม้มันจะเป็นเส้นประก็ตาม เห็นยัง มีรถขวาไหม
มี
ปล่อยมันไปก่อน มันไปยัง หมดยัง
อืมหมดแล้ว
อ่าหมดแล้วก็ค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อนออกไปทีละนิด ทีละนิดช้าๆ รถข้างหลังมันจะได้หลบเราได้ โอเค แล้วก็ คืนไฟเลี้ยวถูกต้อง เนี่ยตอนแรกป้าจะให้ลูกมันเรียนละไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตาย ตรงไปลูกป้าให้ลูกตรง แล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้นะลูก เราจะขับ bypass
bypass ชุมแพหรือตรงไปกาฬสินธุ์
เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยลูกเห็นลูก
ตามนู่นนู่นนู่น
ตามมีรถสีฟ้าไปนะ ไม่ใช่เลี้ยวตรงนี้แล้ว
ตรงนี้คือมันไกลไป
ลูกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนานไกลไปอ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าช่องนี้ ค่อยๆเข้า อืม เหยียบเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นเนิน คราวนี้ลูกเห็นเส้นตรงกลางเนี่ย สีเหลืองเนี่ย แสดงว่ามีรถสวนนะลูก มันขับได้สองเลน ลูกดูลูกศรก็ได้ อย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นเลนของเรานะ มันจะมีรถอ้อมสวนมา เพราะงั้นเลนของเรามีเฉพาะเลนนี้ เราขับตามเลนเราไปเลย อ่ะ คราวนี้ เราทางรอง เรากำลังจะเข้าทางหลัก ลูกดูขวา ดูกระจก ไม่มีรถหลังอ่ะ ลูกค่อยๆเคลื่อนไป แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วไปเข้าตรงเส้นประ มีไหม ถ้าไม่มีรถลูกก็เข้า มีก็ให้มันแซงไป มีรถตามหลัง สีน้ำเงิน มันเห็น มันเห็นลูกเราค่อยๆเข้า เออ ถ้ามันจะแซงมันก็ข้ามไปเลนนู้นเอง เออ อีกคันเนี้ย มันเห็นลูกแล้ว ตรงไปเลย ช้าๆ อย่างนี้แหละ ถ้าเป็นเส้นประสีขาวเนี่ย เดินรถทางเดียวกัน ลูกเห็นไหมเนี่ย ลูกเห็นความต่างกันแล้วนะของสี และเส้นสีขาวเนี่ยก็คือเส้นห้ามล้ำเข้าไปเส้นขอบทางไหลทาง ส่วนเส้นสีเหลืองนั้นแสดงว่าสิ้นสุด ขอบทางด้านในลูกสีเหลือง ความหมายต่างกับสีขาวนะ สีขาวนี่ห้ามคล่อมเลย สีเหลืองระบุว่าสิ้นสุดขอบทางด้านใน ลูกจะเห็นขับรถแบบ สี่เลนอย่างเงี้ย มันมันจะตีเส้นข้างนอกเป็นสีเหลือง ไม่ใช่เป็นสีขาวนะลูก ตรงไปเลย เลี้ยงพวงมาลัย กะน้ำหนักเท้ากับคันเร่งให้ดี รักษาความเร็ว คือถ้าขับทางไกลอ่ะ มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่